สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หิมะตกนะคะ เป็นหิมะแรกของปีนี้ค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกของผึ้งด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราก็จะมาเดินเล่นกันนะคะ วันนี้ออกมาแต่เช้าค่ะ ผึ้งตื่นเต้นค่ะ ไปกันเลยค่ะ เส้นทางก็จะเป็นเส้นทางเดิมๆนะคะ ที่ผึ้งเคยพามาเดินในคลิปก่อนๆค่ะ แต่วันนี้ดูแปลกตาไปเพราะว่ามีหิมะค่ะ เป็นหิมะครั้งแรกนะคะ ที่เพิ่งเคยเห็นค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ตกที่นี่ด้วยค่ะ ตอนที่เพิ่งมา หิมะแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะตอนนี้น้ำมูกก็เริ่มมาแล้วค่ะ แต่สวยมากเลยค่ะ แต่ดีที่ไม่มีลมนะคะ ไม่งั้นจะหนาวมากกว่านี้ วันนี้อากาศอยู่ที่ลบหนึ่งองศาค่ะ หิมะกำลังตกเลยค่ะ ตอนนี้ผึ้งก็จะเดินกลับบ้านกันแล้วนะคะ ตอนนี้ผมผึ้งก็เต็มไปด้วยหิมะค่ะ ตอนนี้หิมะก็ตก ตกลงมาเรื่อยๆค่ะ แฟนเพิ่งบอกว่าตกกำลังดีนะคะ ไม่ตกเยอะมาก ถ้าตกเยอะมากก็ไม่ไหวค่ะ เดินไม่ได้ ขับรถก็ลำบาก ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย Say bye bye.
Bye bye.
บ๊ายบายค่ะ
เจอกัน.